Introvert อะ เขาจะมีความสุขกับการที่เขาได้ทำในสิ่งที่ชอบ คือมีโลกส่วนตัวสูง อา เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างลูกชายคนโตพี่ให้ฟัง ลูกชายคนโตพี่อะ ตอนเป็นเด็กอะ เขาจะ เขาจะโดนเพื่อนแกล้งบ่อย เสร็จแล้วตอน ม. สี่ นะคะ เขาก็ อ่า ชอบแบบไปออกกำลังกาย ยกเวต เล่นกล้าม วิ่ง กระโดดเชือก คือออกกำลังกาย แล้วเขาก็สนใจเรื่องมวย เอ็ม เอ็ม เอ ไอ้เรื่องของเรื่องอะ ที่เล่าให้ฟังอะ คือ เขาต้องการที่จะเรียนมาเพื่อป้องกันตัว เพราะว่าตอนเป็นเด็กเขาโดนเพื่อนแกล้ง แล้วเขาไม่สามารถสู้เพื่อนได้ เขาก็เลยไปคบเพื่อนในกลุ่มที่ อ่า อ้าว